สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Aksorn on learn ค่ะ หนังสือ My English นะลูกนะ ป.สอง ค่ะ หน่วยที่ ห้า นะคะ บทที่ สอง ค่ะนะคะ ก็คือคุณมินนี่คนเดิมกลับมาแล้วค่ะ คุณมินนี่หายไปไหนมา ไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ อยู่ที่เดิมตลอดเลยค่ะนะคะอ่ะเด็กๆคะก่อนเริ่มเรียนเนาะทวนกันนิดนึงก่อนดีกว่า ครั้งก่อนหน้าเลยเรื่องของอะไรลูก สัตว์ต่างๆจริงไหมมีแมว มีกระต่ายนะคะ มีนก มีหนูแฮมสเตอร์นะคะ มีลูก มีวิตัวเยอะแยะเลยนะคะ มีปลาใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของการใส่สีไปข้างหน้าหรือเปล่าว่า ปลาสีนั้นนะคะ กระต่ายสีนี้อะไรเงี้ยเนาะอ่ะทวนดีกว่า ขอคำว่านี้ดีกว่า คุณครูมินนี่เนี่ยไปเที่ยวที่สวนสัตว์มาค่ะ ไปเจอแมวค่ะ งงมากไปเจอลูกแมวสีแดง <laughs> ไปเจอแมวสีแดงค่ะ ขอคำว่าแมวสีแดงตัวหนึ่ง ต้องพูดว่า ถูกต้อง a red cat a red cat แปลว่าแมวสีแดงตัวหนึ่งใช่ไหมเสร็จปุ๊บนะ ไปดูลูกนะ ไปดูตู้ปลาค่ะเด็กขาไปเจอปลาค่ะจะเป็นแบบปลาสีชมพูนะคะ ปลาสีชมพูตัวหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าลูกปลาสีชมพูตัวหนึ่งลูกต้องบอกว่า a pink fish a pink fish นะ และเดินเดินเสร็จปุ๊บไปเจอลูกนะ ไปเจอนกค่ะ แต่แปลกมากเป็นนกสีส้มนะคะ เป็นนกสีส้มค่ะ ตัวหนึ่งค่ะ ก็เลยบอกว่าทำไมลูก an orange bird an orange bird นกสีส้มตัว ตัวหนึ่ง เอ๊ะทำไมใช้ an เพราะว่า orange เป็นเสียงสระ จริงไหมเป็นเสียงสระลูกเนาะเพราะว่าลูกเราเอาสีใช่ไหมคะไว้ข้างหน้าคำนามเป็นการขยายได้เลยนะคะ และวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของอะไรนั้นยังคงเกี่ยวข้องกับสัตว์น้อยน่ารักของเราเหมือนเดิมค่ะนะคะเอางี้ก่อนอื่นนะ ลองเดาว่านี้ลูกนะ เราเป็นเรื่องของอะไรลูกนี้นี่ ลองเดาจากรูปภาพก่อนเลยค่ะ โอ้โห มีคนด้วยนะ มีคนมีแมวนะ มีคนมีสุนัขค่ะ แปลว่าทำไมลูก ต้องไม่ได้แค่แบบว่าสุนัขสีส้มนะคะ แมวสีเทาแล้วแหละ ต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ ขั้นแรกลองฟังก่อนค่ะ แล้วลองพูดตามก่อนนะคะ นี่ ขั้นแรกฟังอย่างเดียวค่ะ แล้วก็พูดตามที่เราได้ยินว่าเราได้ยินเป็นคำว่าอะไรนะคะ โอเค ลองฟังก่อนนะหนึ่งรอบก่อนนะ
I have a cat. He has a dog.
โอเคอ่ะให้ฟังอีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะ ว่าเมื่อกี้ลูกเขาพูดเป็นประโยคว่าอะไรนะคะ
I have a cat. He has a dog.
บางคนบอกโอ๊ยคุณครูมินนี่หนูฟังทันแต่ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร บางคำหนูก็อาจจะอาจจะมีงงๆบ้างคุณครูมินนี่ก็เลยมีนี่มาให้ นี่เลยค่ะ มีทำไมลูก มีคำพูดมาให้ค่ะเด็กๆคะฟังอีกหนึ่งครั้งดีกว่าค่ะ แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับเขาหรืออ่านตามนะคะเอางี้รอบแรกอ่านตามดีกว่าเนาะอีกหนึ่งรอบก็ให้ลูกอ่านพร้อมๆเขาดีไหมโอเครอบแรกอ่านตามเขานะ
I have a cat. He has a dog.
โอเคนะคะ รอบต่อไปลูกอ่านตามคุณครูมินนี่ค่ะนะคะ I have a cat. I have a cat. อีกครั้งลูก I have a cat. ต่อไปลูก He has a dog. He has a dog. อีกทีลูก He has a dog. อีกหนึ่งรอบนะ I have a cat. He has a dog. โอเค เดาซิว่าวันนี้ลูกนะ เราจะเรียนโครงสร้างประโยคอะไรกันค่ะ มีคำว่าฉัน มีคำว่า have มีคำว่า a cat อุ๊ย มีคำว่าฉัน มีคำว่ามีหรือเปล่า แล้วมีคำว่าแมว ต่อมา he has a dog มีเขาผู้ชายคนหนึ่งเลย มี has ก็แปลว่าทำไมลูก มีเหมือนกัน แล้วก็มีคำว่า a dog ก็คือสุนัขตัวหนึ่ง เอ๊ะ ต้องเป็นการบอกว่าเรามีเหรอ เรามีสุนัข เรามีแมว เรามีปลาหรือเปล่า คิดว่าใช่ไหม ถ้าคิดว่าใช่ มาดูกันดีกว่า นี่ค่ะ โครงสร้างของเราในวันนี้ค่ะนะคะ ทุกคนขาออกเสียงตามกันค่ะ I have a cat. อีกที่ลูก I have a cat มีความหมายว่า ฉันมีแมวตัวหนึ่งนะคะ โอเค ออกเสียงใหม่ค่ะ I have a cat แปลว่าอะไรคะลูก ฉันมีแมวตัวหนึ่ง เปลี่ยนใหม่เลยนี่ดีกว่านะคะ He has a dog ออกเสียงพร้อมกัน He has a dog อีกที He has a dog ก็แปลว่าเขาทำไมลูก เขามีสุนัขตัวหนึ่งเหมือนกันเลย ดูคำต่างนะ I have he has เอ๊ะ ต่างกันยังไง ถ้าใครบางคนกำลังเดาอยู่ ลองดูคำใบ้ประโยคต่อไปดีกว่า โอ้โห ออกเสียงใหม่ค่ะ You have a cat. You have a cat. อีกที่ค่ะ You have a cat. เก่งมาก ๆ ค่ะ แปลว่า คุณมีแมวตัวหนึ่งใช่ไหม โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติมตัวอย่างที่สองนะคะ นี่ค่ะ She has a dog. She has a dog ออกเสียงพร้อมกันลูก She has a dog แปลว่า เธอมีสุนัขตัวหนึ่งนะคะ โอเค เดาต่อดีกว่าจากประโยคต่อไปอีกดีกว่า They have a cat. They have a cat. ออกเสียงพร้อมกันลูก They have a cat. แปลว่า พวกเขามีแมวตัวหนึ่งนะคะ และตัวอย่างต่อไปดีกว่า Min has a dog. Min has a dog. มินคือใครอ่ะ มินคือชื่อเล่นของคุณครูมินนี่เองนะคะชื่อเล่นมีสองชื่อค่ะ มินและมินนี่นะคะ แปลว่ามินมีสุนัขตัวหนึ่งเนาะเด็กๆสังเกตความต่างไหม I have I have you have they have he has she has และมินทำไมลูก มิน has เด็กๆคะต่างกันยังไงลูกนะ ต่างกันอย่างนี้ค่ะเด็กๆขาถ้าประธานของประโยคนะ เป็นประธานพหูพจน์ค่ะนะเป็นพหูพจน์ลูกเช่น เป็นคำว่า you เป็นคำว่า they นะคะ ต้องใช้คำว่า have เนาะ you have they have นั่นเอง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ล่ะ เช่น he จริงไหมคะ ผู้ชายกี่คนหนึ่งคน she ลูก เธอลูก ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ และมิน มินเป็นชื่อคนจริงไหมครูมินนี่เอง มินคือชื่อคนกี่คนลูกหนึ่งคนเป็นเอกพจน์เช่นกัน แปลว่าอะไรลูก เอกพจน์ต้องใช้กริยาคำว่า has สรุป ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ใช้ have ประธานเป็นเอกพจน์ใช้ has นะคะ ออกเสียงตามทีละประโยคค่ะ I have a cat. You have a cat. They have a cat. เป็นไหม He has a dog. She has a dog. Min has a dog. เอกพจน์ใช้ has พหูพจน์ใช้ have นั่นเองแปลว่ามีเนอะ แล้วข้างหลังก็ตามด้วยคำนามว่าเรามีอะไรนะคะ มีสุนัขหนึ่งตัว มีแมวหนึ่งตัวก็ว่าไปจริงไหมอ่ะเด็กๆคะเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นคุณมีขออนุญาตทวนว่าประธานเอกพจน์กับพหูพจน์เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง และคำว่าอะไรบ้างเป็นเอกพจน์เนอะคำไหนเป็นพหูพจน์บ้างเนี่ยคุณครูมินนี่ก็เลยจัดเป็นตารางมาให้ค่ะเด็กๆคะประธานบนโลกของเรานะคะ ประธานมีสองแบบค่ะหนึ่งค่ะ ประธานเอกพจน์สองลูกประธานพหูพจน์ค่ะ ประธานพระป่าไม่เกี่ยวนะคะ คนละเรื่องค่ะนะคะ คุณครูมินนี่คะประธานเอกพจน์นั้นมีคำว่าอะไรบ้าง คุณครูมินนี่ขออนุญาตบอกเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ได้แก่ he she it นะคะ he she it ลูก he ก็หมายถึงเขาก็คือผู้ผู้ชายหนึ่งคน she ก็คือเธอ เธอก็คือใครลูก ผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมคะ และ it it คือมันอ่ามันคือสัตว์สิ่งของหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยเนาะ ออกเสียงพร้อมกัน he she it เป็นเอกพจน์เลย หรือคำนามเอกพจน์เช่น a dog สุนัขตัวหนึ่ง a cat แมวตัวหนึ่ง a bird นกทำไมลูก นกตัวหนึ่ง เด็กๆเห็นไหมนี่ลูก คนหนึ่งคนหนึ่งคน สิ่งของสัตว์หนึ่งสิ่งหนึ่งตัวหนึ่งอัน สุนัขหนึ่งตัวตัวหนึ่ง แมวตัวหนึ่ง นกตัวหนึ่ง หมดนี้เป็นเอกพจน์ค่ะนะคะ ต้องใช้คู่กับคำว่า has นะ has เนอะเนาะ เอกพจน์ใช้คำว่า has คำว่ามีเนี่ยคู่กันเลยนะคะ เปลี่ยนใหม่พหูพจน์ดีกว่า นี่เลยค่ะนะคะ เช่น I I นี่แอบแปลก I คือฉันนะคะ ตัวฉันเนี่ยค่ะนะคะ you ลูกคุณ หรือพวกคุณก็ได้เนอะ you เนี่ยก็คือคุณหรือพวกคุณก็ได้ we คือพวกเรา พวกเราก็คือต้องมีคนอื่นและตัวฉันอยู่ข้างในร่วมกัน เช่น แม่และฉันก็เรียกว่า we เพื่อนๆและฉันก็เรียกว่า we จริงไหมเอกกับฉันก็เรียกว่า we จริงไหมคะ ฉันกับเอกเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเนาะ และคำว่า they ลูก they ก็หมายถึงพวกเขานะคะ they ก็คือพวกเขาลูก ออกเสียงใหม่ค่ะ I you we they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  เป็นประธานพหูพจน์ หรือจากคำว่าสุนัขตัวหนึ่ง สุนัขตัวหนึ่งกลายเป็น dogs เป็น dogs เนาะเติม s ลูกตัด a ข้างหน้าออกค่ะ จากตัวหนึ่งกลายเป็นสุนัขหลายตัวเห็นไหมเป็นพหูพจน์แล้วเป็นหลายตัวแล้ว เป็นใหม่ลูกจากคำว่า a cat กลายเป็น cats cats a bird กลายเป็น birds birds อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน I you we they I you we they บทนี้เป็นประธานพหูพจน์เลย หรือคำนามพหูพจน์เช่นคำว่าลูก dogs กี่ตัวคะ หลายตัวจริงไหมคะ cats กี่ตัวลูก หลายตัวค่ะ birds นกกี่ตัวลูก หลายตัว อ่ะ เอางี้คุณครูมินนี่ขอเพิ่มเติม คุณมินนี่ขอพูดมาหนึ่งคำเด็กๆบอกว่านี่คือเอกพจน์หรือพหูพจน์นะ เอาเป็น rabbits ฟังนะ rabbits เป็นพหูพจน์เก่งมากเลย ใช้ have หรือ has have เก่งมาก เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็น birds หลายตัวต้องใช้ have เหมือนกัน เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็น a hamster a hamster หนูแฮมสเตอร์กี่ตัวลูกหนึ่งตัวใช้อะไรลูก ใช้ has นะคะ ใช้ has ค่ะ เอาอีกค่ะ a rabbit a rabbit อ่ะกระต่ายกี่ตัวลูก กระต่ายตัวหนึ่งจริงไหมกี่ตัวลูกหนึ่งตัวลูกเนาะ เปลี่ยนใหม่ a white rabbit a white rabbit กระต่ายกี่ตัวเหมือนเดิม กระต่ายตัวหนึ่งเหมือนเดิม แต่แค่เป็นกระต่ายสีขาวตัวหนึ่ง ใช้ have หรือ has กระต่ายสีขาวตัวหนึ่ง ใช้ has เก่งมาก an orange dog an orange dog สุนัขสีส้มตัวหนึ่งลูกต้องใช้เป็นอะไรลูก have หรือ has has ต่อมาลูกมาฝึกเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะเด็กๆคะคุณครูมินนี่เนี่ยมีรูปมาให้ค่ะ และให้เลือกว่าประโยคไหนที่ถูกต้องตามรูปนี้เลยจ้ะอ่ะเด็กๆคะดูรูปก่อนค่ะนะคะ มีสุนัขนะลูกเนอะอุ้ยคำใบ้ค่ะ ต้องมีลูกต้องมีสุนัขตัวหนึ่ง คำใบ้สองค่ะ ต้องมีโอ้โห คนนี้ค่ะ ต้องเป็นคำว่า เขามีสุนัขตัวหนึ่งอ่าเขามีสุนัขตัวหนึ่งค่ะ ระหว่างประโยคแรกค่ะ she has a dog she has a dog หรือประโยคที่สองค่ะ he has a dog he has a dog สังเกตนะ อันแรกเป็น she has a dog อันสองเป็นใครลูก he has a dog ดูรูปเลยเห็นไหมดูเด็กเห็นไหมลูกนะบางคนบอกอุ้ยเป็นผู้หญิงผมสั้นนะเพราะอากาศร้อนไงตัดสั้นเกินนะ <laughs> สั้นไปเล็กน้อยค่ะ ขอทำไมลูกเป็นผู้ชายได้ไหม ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประโยคไหนลูกระหว่าง she has a dog หรือ he has a dog ประโยคบนหรือล่างลูกตอบเป็นประโยคมาเลยค่ะ ประโยคล่างค่ะ ประโยคบอกว่า ถูกต้องเลยนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน he has a dog he has a dog อีกครั้งลูก he has a dog he has a dog เก่งมาก ๆ ค่ะ แปลว่าเขามีสุนัขตัวหนึ่งใช่ไหมคะ รูปต่อไปละจ้าดูดี ๆ นะรูปนี้นะ นี่เลยค่ะนะคะ รูปนี้ค่ะ อ่ะ สังเกตค่ะ มีคำว่า I have a fish I have a fish กับคำว่า she has a rabbit she has a rabbit เด็กๆบอกคนบอกคุณคุณมินนี่ หนูดูง่ายๆเลย หนูเห็นนี่หนูเห็นตัวนี้เลย อืม หนูเห็น a fish หนูเห็นคำว่า a rabbit a rabbit แต่เด็กๆเห็นไหมด้านหน้านะ มี I กับมี she เด็กๆเห็นรูปไปคะลูกนะ เขาเอามือชี้มาที่ตัวเองจริงไหมแสดงว่าเขาหมายถึงใครลูก หมายถึงตัวเขาเองค่ะว่า ฉัน ฉัน ฉันมี เขาคือฉันมี ฉันคือ I เก่งมากใช่ I ใช้ have หรือ has I have เลิศมากนะคะ และนี่คือปลาลูกตัวหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่า a fish กลายเป็นประโยคว่า I have a fish I have a fish อ่ะ บอกคุณคุณมินนี่เลย I have a fish คือประโยคไหนลูก ประโยคบนหรือประโยคที่สอง บนหรือล่างหนึ่งหรือสองคะ ประโยคบนประโยคที่หนึ่งค่ะนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน I have a fish I have a fish แปลว่า ฉันมีใครลูก มีปลาทำไมลูก ปลาตัวหนึ่งจริงไหมคะ ฉันมีปลาตัวหนึ่งนะ I have a fish I คือใครเลย I คือตัวฉันที่เอามือเนี่ยชี้มาที่ตัวเองเลยนะคะ ไหนปลาลูกนี่ไง นี่คือปลากี่ตัวลูกหนึ่งตัวนะคะ นี่คือหนึ่งตัว ออกเสียงใหม่ค่ะ I have a fish อีกทีลูก I have a fish อย่างประโยคล่างมีความหมายว่าอะไรอ่ะ She has a rabbit She has a rabbit ผู้หญิงคนนี้จริงปะเธอ เธอมีใครลูก เธอมีน้องกระต่ายกี่ตัวลูก ตัวหนึ่งหนึ่งตัว คุณคุณมินนี่คะทำไมใช้ has ล่ะ ประโยคข้างล่างอ่ะ เพราะว่าประธานคือ she she เป็นเอกพจน์ต้องใช้ has นั่นเองอย่าลืมนะ แล้วทำไมคุณคุณมินนี่ถึงแปลว่ากระต่ายหนึ่งตัวกระต่ายตัวหนึ่งล่ะคะ เพราะว่าเขามีคำว่า a ข้างหน้านี่ไงเป็นคำว่า a rabbit เนอะ a rabbit นะฮะ ข้อต่อไปดีกว่า ข้อนี้ดีกว่าอ่ามีทำไมลูก มีน้องคนนี้อุ้ยไม่อยากจะใบ้เลยว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะ มีลูกน้องนกอ่าน้องนกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ น้องนกอยู่ข้างเลยนะคะ อยู่ข้างๆกันเลยค่ะนะคะอ่ะที่รักขาคุณคุณมินนี่มีคำใบ้ให้คำใบ้ในข้อนี้ค่ะ ตั้งใจฟังนะ ต้องตอบข้อที่เกี่ยวกับนกอ่าข้อนี้มีคำว่า a bird a bird เด็กๆตอบข้อนั้นเลยค่ะนะคะ มีอะไรบ้างลูกโบบอกนี่ไง ข้างนี้มี a bird นี่ก็มี a bird คำใบ้ที่ไร้ประโยชน์นะคะอ่ะทุกคนเช็คต่อ มีประโยคว่า she has a bird she has a bird กับ he has a bird he has a bird มี she กับมี he รู้เลยแต่แบบทำไมลูก เอาแบบใจแบบปล่อยใจสบายๆ ปล่อยแบบปล่อยใจเล่นๆเลยนะคะ ปล่อยใจสบายๆแล้วค่ะ สังเกต นี่คือผู้หญิงหรือผู้ชาย ใบ้ให้เขาชื่อว่า สมจิต สมจิตค่ะ เป็นชื่อที่ตั้งใหม่ สมจิตคือผู้หญิงหรือผู้ชายลูกนะคะถูกต้องค่ะ เป็นน้องผู้หญิงค่ะ แปลว่าประโยคนี้ค่ะ ตรงกับอันไหนลูก ตรงกับด้านบนหรอ ตรงคำว่า she has a bird อะนะ เช็คนะใช่ไหม อุ๊ยทำไมเก่งงี้อ่ะปรบมือให้ตัวเองเลย เลิศมาออกเสียงพร้อมกัน She has a bird. She has a bird. อีกครั้งลูก She has a bird. มีความหมายว่าอะไรนะ เธอมีนกตัวหนึ่งค่ะนะคะ เก่งมากๆค่ะ ข้อต่อไปเลยนะ ข้อที่สี่นะ ข้อนี้ค่ะ มีเป็น อุ๊ยเขาชี้มาด้วยนะ มีแบบ มีการชี้นะ นี่มีการชี้นะ แล้วก็มีทำไมลูกเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ เป็นหนูแฮมสเตอร์หนึ่งตัวนะ ต้องมีคำว่า a hamster a hamster ข้อไหนมีเก็บเลย ข้อนี้มีเก็บเลย ข้อนี้ก็มีเก็บเลยนะคะ ต่อไปลูกประโยคแรกบอกว่า she has a hamster. She has a hamster. ประโยคสองเป็นคำว่า I have a hamster. I have a hamster. สังเกตเครื่องหมาย เครื่องหมายลูกนะ ชี้มาที่เขาแสดงว่าเขาคืออะไรลูกเขาคือตัวเขาเรียกว่าฉันน่ะมีนะ ฉันมีหนูแฮมสเตอร์นะ ตัวหนึ่งนะ ต้องบอกว่า I หรือ she คะ ถูกต้องค่ะนะคะ I have a hamster ออกเสียงพร้อมกันลูก I have a hamster. I have a hamster มีความหมายว่าอะไรเอ่ย มีความหมายว่า ฉันมีหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ และข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอบเลยค่ะคุณครูมินนี่ไม่ใบ้แล้วนะคะ ระหว่าง she has a cat หรือ he has a dog บางคนบอกสังเกตรูปละ รู้เลย เหมือนสุนัขเลย เก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ <laughs> เหมือนสุนัขเลยค่ะ เหมือนเหรอคะ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ บางคนบอกรู้เลยค่ะ เหมือนผู้ชายเลย <laughs> ไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ อ่ะ บอกเลย เป็นผู้หญิง แล้วก็มีแมว อืม เป็นผู้หญิงแล้วก็มีแมว รู้เลย ต้องเป็นประโยคไหนลูกระหว่าง she has a cat หรือ he has a dog อ่ะ เลือกเลยค่ะนะคะ ระหว่าง she has a cat หรือ he has a dog เลือกเป็น she has a cat เก่งมาก ๆ ค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน She has a cat. She has a cat แปลว่าเธอมีแมวตัวหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆคะลูกเนาะแต่ข้างล่างคืออะไรคะลูกข้างล่างคือเขาใช่ไหมเขามีสุนัขตัวหนึ่งเนาะรูปภาพก็ไม่ตรงแล้วค่ะนะคะหนึ่งค่ะ คนละคนเลยค่ะสองลูกนะ สัตว์ก็คนละตัวหรือเปล่าเนาะสุดท้ายลูกฝึกการพูดกันเพิ่มเติมดีกว่าดีไหมนี่คุณครูมินนี่มีรูปภาพมาให้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยดูประโยคนะคะ แล้วก็พูดให้เนี่ยให้ถูกต้องว่าเอ๊ะประโยคเนี้ยต้องพูดว่าอะไรกันแน่เนาะเห็นไหมเด็กๆดูรูปนะ มีรูปภาพน้องผู้หญิงคนหนึ่งมีแมว น้องผู้ชายคนหนึ่งนะคะมีนกค่ะอ่ะโอเค ขอประโยคแรกก่อนค่ะ เด็กๆตอบเลยค่ะ ขอเป็นเธอมีแมวตัวหนึ่งอ่าเธอมีแมวตัวหนึ่งต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า She has a cat. She has a cat เก่งมากๆค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน She has a cat. เธอมีแมวตัวหนึ่งนะคะ ประโยคหลังล่ะคะ เปลี่ยนเป็นน้องผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาค่ะ เขามีนกตัวหนึ่งค่ะนะคะ เขาคือ he เอกพจน์ต้องใช้ has นกตัวหนึ่งใช้ว่า a bird ลงเป็นประโยคลูก He has a bird. He has a bird ออกเสียงพร้อมกัน He has a bird. เก่งมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ทุกคนคะ ออกเสียงตามค่ะ ประโยคแรกค่ะ She has a cat. He has a bird. เก่งมากนะคะ ข้อต่อไปค่ะนะคะ ข้อนี้ค่ะ โอเค สังเกตนะเด็กๆคะลูกนะ อันแรกลูกรูปแรกเนี่ย มีคำว่า me me หมายถึงฉันจริงไหมอันนี้คือตัวฉันนะ ต้องใช้ว่าฉันนะ อืม อันนี้ใช้คำว่าฉันนะคะ น้องเสื้อเขียวคือฉันค่ะ แต่น้องเสื้อส้มเนี่ยมีคำว่า me ไหมลูกไม่มีแสดงว่าเป็นเขาคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ค่ะนะคะไหนบอกประโยคแรกสิคะ ฉันมีปลาตัวหนึ่ง ฉันมีปลาตัวหนึ่งต้องบอกว่า I เก่งมาก I เลยค่ะลูก I have a fish เลิศมาก I have a fish ออกเสียงพร้อมกัน I have a fish อีกทีลูก I have a fish I have a fish และสุดท้ายลูกนะเอ่อเป็นน้องเสื้อส้มแล้วค่ะ เป็นเขามีกระต่ายตัวหนึ่งนะคะ เขามีกระต่ายตัวหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าอะไรลูก He อะไรคะลูก has a rabbit เก่งมาก ๆ ค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน He has a rabbit. He has a rabbit. He has a rabbit. โอเค ออกเสียงใหม่นะ I have a fish. He has a rabbit. เก่งมาก ๆ เลยนะคะ และข้อสุดท้ายลูก ข้อนี้ค่ะ เป็นน้องผู้หญิงนะคะ มีสุนัขตัวหนึ่งค่ะ โอเคตอบเลยค่ะ เป็น She has a dog. She has a dog ใช่ไหม เช็คซิตรงหรือเปล่า เก่งมากเลย ออกเสียงพร้อมกัน She has a dog. She has a dog. อีกที She has a dog. เธอมีสุนัขตัวหนึ่ง และสุดท้ายลูก เป็นฉันฉัน ฉัน I I เป็นนะลูก เป็นแฮมสเตอร์ เป็นตัวหนูแฮมสเตอร์นะคะ ต้องเป็นคำว่า ฉันมีหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่ง ต้องบอกว่า ถูกต้องเลย I have a hamster. I have a hamster. ออกเสียงพร้อมกัน I have a hamster. I have a hamster. ฉันมีหนูแฮมสเตอร์ตัว ตัวหนึ่งนั่นเองจ้านะจ๊ะ นี่ทำไมวันนี้เก่งจังเลยคะเด็กๆคะลูกนะ ตอบถูกทุกข้อเลยนะคะ คราวนี้ค่ะถ้าตอบถูกแล้วค่ะ เรามาช่วยกันทวนดีกว่าวันนี้ลูกนะ เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างเนาะ มาทวนทั้งหมดที่เราเรียนกันไปในวันนี้เลยจ้ะ เราเรียนโครงสร้างคำว่า ฉันมี เขามี เธอมี จริงไหมคะคำว่ามีคือคำว่า have กับ has เนาะ have กับ has คุณคุณมินนี่คะ have กับ has ใช้ต่างกันยังไงบ้าง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เช่นประธานคือใครลูก ประธานคือ he ประธานคือใครคะ ประธานคือ she ประธานคือใครลูก ประธานคือ it เนาะ หรือประธานเป็นคำนามเอกพจน์ เช่นคำว่า A dog สุนัขตัวหนึ่ง เปลี่ยนใหม่ A cat แมวทำไมคะ แมวตัวหนึ่งจริงไหมหมดนี้เป็นเอกพจน์เนาะกริยาที่ตามมาคำว่ามีนั้นต้องใช้คำว่า have หรือ has คำว่า has เก่งมากค่ะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ He has, she has, it has, a dog has, a cat has แปลว่ามีจริงไหม แล้วข้างหลังตามด้วยใครลูกตามด้วยสัตว์น้อยของเราค่ะนะคะ เช่นเปลี่ยนเป็นอะไรลูก เอาเป็นสุนัขตัวหนึ่งอืมต้องเรียกว่าลูกสุนัขตัวหนึ่งลูก ใส่คำว่าอะไรลูก a dog a dog อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นประโยคสิ เธอมีสุนัขตัวหนึ่ง ต้องเป็น she has a dog เก่งมาก She has a dog เธอมีสุนัขตัวหนึ่งใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ขอเป็นเขามีแมวตัวหนึ่งอืมเขามีแมวตัวหนึ่งลูกนะ เป็นเป็น he has a cat. He has a cat เนาะเขามีแมวตัวหนึ่งได้เลยนะ และต่อมาลูกประธานเป็นพหูพจน์แล้วค่ะนะคะ ไม่ใช่เอกพจน์แล้วค่ะ คุณคุณมินนี่คะคำว่าอะไรบ้างคะเป็นพหูพจน์หนึ่งลูกนะ I มี I อ่ามีใครลูก มี you ลูกมี you นะคะ มี I มี you มีพวกเราลูกมี we มีพวกเขาลูกมีคำว่า they มีสุนัขหลายตัวค่ะ มีคำว่า dogs dogs หรือเป็นแมวไหมแมวหลายตัวลูกต้องเรียกว่า cats cats ถ้าเป็นคำแบบนี้ค่ะเป็นพหูพจน์ กริยาที่ตามมา ต้องเปลี่ยนจากคำว่า has เป็นคำว่า have และข้างหลังก็เป็นสัตว์ต่างๆเหมือนเดิม เช่น ขอเป็นฉันมีสุนัขตัวหนึ่ง I have a dog. I have a dog. ขอเป็นพวกเรา พวกเรามีแมวตัวหนึ่ง พวกเราคือ we เปลี่ยนเป็น we have a cat. We have a cat. พวกเรามีแมวตัวหนึ่ง ขอสุดท้ายขอเป็นพวกเขา พวกเขามีกระต่ายตัวหนึ่งลูก พวกเขาลูกคือ they they have a rabbit. They have a rabbit เก่งไหมคะเด็กๆคะเก่งไหมลูกเนาะเด็กๆทำได้ไหมคะทำได้แน่นอนนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะอ่ะขออีกหนึ่งประโยคค่ะ ขอเป็น เขาผู้ชายนะ เขามีหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่ง ถูกต้อง He has a hamster. มาต่ออีกนิดนึงดีกว่าเนอะขอเป็นคำว่า เธอมีนกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะนะคะ เธอมีนกตัวหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าทำไมลูก She has a bird ใช่ไหมคะ She has a bird อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน She has a bird แปลว่าเธอมีนกตัวหนึ่ง และขออีกหนึ่งอันสุดท้ายลูก ขอเป็นคุณมีกระต่ายตัวหนึ่งค่ะนะคะ ต้องเป็น you have a rabbit. You have a rabbit เนอะคุณมีกระต่ายตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเราจำเนื้อหาได้แล้วค่ะ ไปนะคะ เปิดใน My English ค่ะเด็กๆค่ะดูนะทำเพิ่มเติมลูกนะในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก กับหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กันนิดนึงเนาะเพิ่มเติมนะคะ และคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่นะ เป็นเรื่องของอะไรนั้น ไม่บอกรอคราวหน้าเจอกัน วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education